สวัสดีครับ พบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการโสดโปรโมทด้วยผมแจ็คสึครับ
ผมตูเตอร์เองครับผมรายการนี้เป็นรายการที่เราจะเอาคนโสดนะครับทุกคนทั่วโลก ทั่วโลกเลยไหมคุณแจ็ค
อ่า ก็ใครที่สนใจ ส่งประวัติเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าสัญชาติไหนก็จริงๆก็ได้หมดสำหรับคนโสดนะครับที่ผมพามาแนะนำในครั้งนี้นะครับ ก็เป็น เรียกว่าเป็นคนที่มีการทำงานที่เกี่ยวข้องกับความงาม ขอเชิญพบกับคุณแอ๊ปเปิ้ลครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวคร่าวๆเลยครับ
ค่ะก็ชื่อ แอ๊ปเปิ้ล นะคะ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่คลินิกความงามแห่งหนึ่งนะคะ อยู่แถวสุขุมวิทนะคะ ก็เป็นผู้จัดการสาขานะคะ ทำอยู่กับวงการนี้มาประมาณ6ปีแล้วนะคะ แล้วก็ เป็นสาวแม่กลองแหละ แต่ว่าได้มาทำงานที่นี่นะคะ ก็อยู่ที่เอกมัยนี่ประมาณ2ปีแล้วค่ะ
แล้วทำงานเกี่ยวกับความงามนี่คือเป็นคลินิกประเภทไหนบ้างฮะ
ก็จะเป็นคลินิกที่แบบดูแลในส่วนของพวก skin ต่างๆนะคะเป็นสิว
อืม
เป็นฝ้า เป็นกระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราดูแลหมด ก็จะมีในส่วนของ ผู้เชี่ยวชาญนะคะคอยให้คำแนะนำแล้วก็จะมีในส่วนของคุณหมอคอยดูแลในส่วนของการทำหัตถการต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณผู้หญิงที่เข้ามาให้เราดูแล แต่ว่าบางทีก็มีผู้ชายเหมือนกัน บางทีว่าสมัยนี้ผู้ชายเขาก็ดูแลตัวเองค่อนข้างเยอะค่ะ ก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายเข้ามาดูแลผิวพรรณกันเยอะเหมือนกัน
อืม
ก็รู้ประวัติคร่าวๆนะฮะยังไงเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงประสบการณ์ความรักที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ โอ้ยค่อนข้างที่จะดราม่ามากๆนะคะเอาจริงๆแล้วก็ส่วนใหญ่จะเจอแต่คนที่เขาแบบไม่ค่อยจริงใจอ่ะแบบว่าเจ้าชู้อะไรแบบเนี้ยคบซ้อนซะส่วนใหญ่ปัญหาที่เจอเนาะ
อืม
ก็จะเป็นแบบนี้มาเรื่อยๆจนบางทีเราก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะควรจะพอหรือควรจะหยุดไหมหรือว่าปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติไม่ต้องไปขวนขวายมันมีก็เข้ามา ก็ไม่ได้ปิดนะคะทุกวันนี้ไม่เคยปิดโอกาสตัวเองเพียงแต่ว่าเราเริ่มรู้สึกว่าเรามีเกราะป้องกันเยอะขึ้นเอาง่ายๆเราเรียนรู้คนมาเยอะเรารู้จักคนมาเยอะเรารู้ว่าแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยมีลักษณะแบบไหนเวลาวิธีการพูดจาเราก็รู้แล้วดังนั้นมันก็เลยทำให้เราเปิดใจยากเพียงแต่ว่า
อืม
ก็ยังพร้อมที่จะมีเพียงแต่ว่าอาจจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้เวลาในการศึกษากันค่อนข้างเยอะนิดนึง ใช่
อืม
แล้วความรักครั้งล่าสุดนี้เป็นไงครับก่อนที่จะมาถึงโสดถึงปัจจุบัน
ล่าสุดก็อกหัก <laughs> อกหักก็คือโดนนอกใจอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายที่เขาแบบว่าเราคบกับเราแล้วก็แอบไปมีอีกคนนึงอย่างเงี้ยค่ะโดย
อืม
อืม
ปกติจะเจอแบบนี้ด้วยความที่เราทำงานด้วยแหละเป็นคนที่ทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำไงคะไม่มีเวลาที่จะไปแบบ ไปคอยเช็คคอยตามแล้วเป็นคนที่ไม่เช็คอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่ารู้ว่ากำลังโดนนอกใจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะหยุดทันทีเลยเราจะไม่เดินต่อเพราะว่า เรามีความรู้สึกว่าในเมื่อเราเชื่อใจแล้วอย่างเงี้ยคุณ คุณก็ต้องทำให้เรามั่นใจด้วยเป็นคนที่จะไม่ชอบอะไรที่มันไม่มั่นใจ เพราะว่าเวลาที่เรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจแล้วมันแสดงว่ามันไปต่อไม่ได้การคบกันมันจะต้องมีความมั่นใจมีความเชื่อใจเป็นหลักอยู่แล้วเพราะว่าโตแล้วนะคะต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างมีเวลาให้กันแล้วก็เชื่อใจกันดีกว่าถ้าเริ่มรู้สึกว่าไม่เชื่อใจอ่ะมันก็จะไม่เชื่อใจไปตลอดดังนั้นก็พอดีกว่าแล้วก็
อืม
ไปใหม่เจอใหม่คุยใหม่
แล้วสเปคที่ชอบอะครับชอบ ทรงแนวแนวไหน
สเปคเหรอจริงๆเป็นคนที่ไม่ได้แบบวาดแผนไว้ว่าจะต้องหน้าตาแบบนี้จะต้องสไตล์นี้อะไรแบบนี้นะเป็นคนที่แบบว่าถ้าเจอกันคุยกันแล้วมันแบบมันไปได้หมายถึงบางทีเราไม่ได้วางแผนว่าจะต้องขาวหล่อสูงหรืออะไรก็เอาง่ายก็คือดูดีนะคะดูดีในภาพลักษณ์ที่แบบเราเจอกันดูดีไปไหนมาไหนด้วยกันแล้วมันก็ดูเหมาะสมทุกคนจะต้องมองอย่างนี้อยู่แล้ว
อืมอืม อืม ครับ
เราไม่มีใครบอกว่าเอาแบบไหนก็ได้เพียงแต่ว่าเราเห็นเราอาจจะชอบ อ่ะโอเคคนเนี้ยใช่คุยกันพอคุยกันแล้วมันคุยกันได้ประมาณไหนแบบไม่ใช่ถามคำตอบคำอย่างเงี้ยมันต้องคุยกันแล้วมัน smooth หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องนิสัยใจคอต่อไปอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้มีสเปคมันเหมือนกับว่าการ สื่อสารกันอะไปด้วยกันไปในทางเดียวกันมากกว่า
มีแบบว่าอายุไหมครับว่าแบบเออน่าจะแบบชอบแก่กว่าเด็กกว่า
อืม
ถ้า
อะไรงี้
ถ้าจริงๆขออายุประมาณเดียวกันหรือไม่ก็มากกว่านิดหน่อยแต่จะไม่เอาแบบอย่างเรา35จะไปคบกับเด็ก20
ถ้าเลือกได้
25มันก็ดูไม่เหมาะสมกับเราแต่กับ
อ๋อไม่ชอบเด็ก
ถ้า
ประมาณนั้น
อืม
ไม่ชอบเด็กไม่ชอบเด็กแต่เอารุ่นเราหรือว่าอายุเยอะกว่าเรานิดหน่อยเนี่ยโอเค
แล้วถ้าจะให้พูดถึงข้อดีข้อเสียของตัวเองมีอะไรไหมครับพี่
ข้อเสียก่อนละกันข้อเสียของตัวเองก็คือจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบแต่ใจเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองเยอะออกแนวดื้อนิดหน่อยนะคะจะไม่ค่อยฟังใครแล้วก็ค่อนข้างขี้น้อยใจอ่ะเป็นคนขี้น้อยใจอะไรนิดอะไรหน่อยก็จะน้อยใจเห็นแบบเนี้ยแต่ว่าเป็นคนที่เซนซิทีฟ
อืม
มากๆถ้าเกิดว่ามีความรักก็จะขี้น้อยใจนะคะก็ชอบให้เอาใจเพราะว่าเราเป็นคนที่ทำงานด้านบริการอ่ะ
อืม
เราเอาใจคนไข้เราเอาใจลูกค้าเยอะมากในแต่ละวันอย่างเงี้ยพอเวลาเรากลับมาเราก็อยากที่จะแบบได้รับการดูแล take care บ้างอะไรแบบนี้ส่วนข้อดีก็เป็นคนเนี่ย friendly คุยกับทุกคนได้ง่ายคุยได้ สนุกสนานแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเข้าได้กับทุกคนเอาง่ายๆเราปรับตัวง่ายเราคุยเก่งอะไร
อืม
อืมจริงดูเป็นคนอย่างงั้นครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อืม
เอ๊ะเดี๋ยวผมถามอีกนิดหนึ่งอย่างคนที่เราชอบหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราเหมือนจะมองว่านิสัยเขาน่าจะเป็นประมาณไหนครับ
ก็คือหนึ่งก็เป็นคนที่สนุกสนานคุยเก่งแต่ว่าในความคุยเก่งของเขามันจะต้องมีทั้งแบบสาระด้วยบางครั้งไม่ใช่เป็นแบบ เล่นๆอย่างเดียวจะต้องมีการวางแผนในชีวิตของตัวเองด้วยไม่ใช่เป็นคนไม่มีแบบเที่ยวไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่เอานะ
โอเค
ก็อาจจะต้องแบบคุณเที่ยวคุณทำงานต่างคนต่างมีเวลาให้กันแล้วก็ในส่วนของความคิดเขาอาจจะต้องมีการ คิดในแบบของการวางแผนในอนาคตบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือต้องมีแผนในชีวิตตัวเองอะคุณจะต้องรู้ว่าอนาคตคุณอยากทำอะไรไม่ใช่แบบ เที่ยวไปวันๆหรือทำงานไปเรื่อยๆแต่ไม่ได้วางแผนว่าอนาคต
อืม
จะเป็นยังไงเพราะว่าเวลาที่เราคบกันอะเราไม่ได้คบกันแค่วันนี้ คบกันคือมันจะต้องวางแผนร่วมกันไปเรื่อยๆเปิ้ลไม่ได้คบกับใครเพื่อที่จะแบบคบกันแค่สนุกนะ คือคบแล้วมันจะต้องมีการวางแผนร่วมกันอาจจะเป็นแฟนกันก็จริงแต่มันจะต้องมีแผนด้วยนะว่าอะเราคบกันมาระดับนี้แล้วคุณมีแผนยังไงกับเรา
อืม
ชอบคนมีเป้าหมายชัดเจนเนาะแปลว่าเรานี่พร้อมที่จะแบบถึงขั้นแต่งงานอะไรเลยไหมครับในความคาดหวังครั้งต่อไป
อ่ะใช่ใช่ งานแต่งงานไหมอันเนี้ยไม่รู้เพราะว่าการแต่งงานก็ต้องบอกว่าอะเคยแต่งงานมาแล้วนะคะเคยแต่งงาน
อืม
อ๋อ
ตัวแล้วก็มีลูกแล้วด้วยเอาง่ายๆตอนนี้เป็น single mom
อ๋อ
เคยมีประสบการณ์การแต่งงานมาแล้วก็เลยไม่ได้คิดว่าการแต่งงานคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต
อืม
แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราจะอยู่กับคนนี้ยังไงให้ได้ตลอดมากกว่าเพราะว่าขนาดเปิ้ลแต่งงานมา7 ปีอ่ะเปิ้ลยังไม่ประสบความสำเร็จเลย
อืม
ดังนั้นการที่เราจะคบกับคนคนหนึ่งให้อยู่ด้วยกันไปได้ตลอดอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราจะต้องแต่งงานบางคนอ่ะไม่ได้แต่งงานอ่ะแต่อยู่กันมา20-30 ปียังมีเลย
นอกจากที่ทำงานคลินิกเสริมความงามแล้วเนี่ย พี่เปิ้ลมีงานอดิเรกอย่างอื่นบ้างไหมฮะ
ค่ะ ก็จะมีไลฟ์ขายเสื้อผ้าแต่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ามือสองของตัวเองอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็มีไลฟ์ขายของบ้างนานๆครั้งแต่ว่าเราไม่ค่อยมีเวลานะต้องบอกตรงๆเพราะว่างานที่ทำเนี่ยคือเปิ้ลทำงานตั้งแต่10
อืม
โมงบางวันก็เลิก3 ทุ่ม4 ทุ่มอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเลิกดึกเหมือนกัน 3ทุ่ม
มันก็เลยไม่ค่อยใช่มันไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาหางานอดิเรกเสริมสักเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่เราทำงานค่อนข้างที่จะ full time เลยเอาง่ายๆ
ก็คือจันทร์
สี่ทุ่มกลับมาเนี่ย
ถึงอาทิตย์เลย
ใช่ ก็จะมีวันหยุดอาทิตย์ละ1วัน
อืม
หรือว่าบางทีก็อาจจะเป็นแบบวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็แล้วแต่
อืม
รอบอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นก็งานเสริมอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น
โอเคก็ประมาณนี้อะต่อไปผมจะเข้าสู่ช่วง
ค่ะ
Speedy Quiz นะครับจะเป็นการถามคำถาม10คำถามนะฮะให้พี่เปิ้ล
ค่ะ
เลือกตอบนะครับเพื่อที่จะให้คนรู้จักพี่เปิ้ลมากกว่านี้นะครับ
ได้ค่ะ
พร้อมนะครับผม
ค่ะ
ระหว่างอาหารตามสั่งกับก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวระหว่างหมาหรือแมวครับ
หมา
ยำหรือส้มตำครับ
ยำ
ระหว่างทะเลหรือภูเขาครับ
ทะเล
ระหว่างดูหนังกับฟังเพลงครับ
ฟังเพลง
ออกกำลังกายหรือคุมอาหาร
<laughs> ออกกำลังกาย
ครับระหว่างดินสอหรือปากกาครับ
อืม
ดินสอ
ดินสอสิ่งที่ชอบที่สุดในร่างกายตัวเองครับ
หุ่นค่ะตอนนี้
ชอบหุ่นตัวเอง
อืม
ถ้าไม่มีเงินสิ่งแรกที่จะทำคือ
ทำงาน
ทำงานออกไปหางานทำเลย
<chuckles> ใช่
ครับผมข้อสุดท้ายนะครับถ้าขอพรได้1ข้อ อยากขออะไรครับ
โอ้ยยากมากเลยอ่ะ มันขอข้อเดียวแล้วมันครอบคลุมไปหมดเลยนะ ขอให้มีเงินเยอะๆอันเดียวครอบคลุมไปหมดเลย
อืม อืมอืม
โอเค
ขอพรแค่นั้นแหละ
ครับผม ครับผมจบเรียบร้อยแล้วครับกับสำหรับ
ค่ะ
Celebrity Quiz ครับผมพีเตอร์ครับ
ครับผมจริงๆอยากถามเลยนะว่ามันมีคำข้อหนึ่งอ่ะอยากถามมากว่า พี่เปิ้ลคิดยังไงระหว่าง อยู่ก่อนแต่งกับแต่งก่อนอยู่
ถ้าตอนนี้ใช่ไหม
อืม
อยู่ก่อนแต่งค่ะ
เพราะว่า
ถ้าเกิดว่าไม่เอาเรื่องประเพณีมาเกี่ยวข้องนะ
ครับ
ประเพณีไทยตัดออกไปนะการอยู่ก่อนแต่งมันจะทำให้เราได้เรียนรู้คนที่เราจะอยู่ด้วยค่อนข้างเยอะเพราะว่าคุณไม่สามารถรู้ได้ว่าคนคนนี้เวลาคุณอยู่ด้วยแล้วว่าในระยะเวลานานๆเขาจะเปลี่ยนแปลงไปไหมอะไรแบบเนี้ยคือ
อืม อืม
การอยู่ก่อนแต่งอ่ะมันทำให้เราได้เรียนรู้ได้มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองอ่ะเพราะว่าถ้าเราตัดสินใจแต่งงานไปแล้วด้วยความที่ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะมันจะต้องอดทนอ่ะยิ่งเป็นคนไทยด้วยแต่งแล้วต้องอดทนต้องอยู่ให้ได้แต่ว่าถ้าเราอยู่ก่อนแต่งเราจะได้มีโอกาสเรียนรู้กันละกันหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
อืม
ความคิดหรือแม้แต่เรื่องรสนิยมต่างๆคุณจะต้องเรียนรู้กันก่อนบางอย่างคุณรู้จักกันแค่ผิวเผินอ่ะกินแบบเดียวกันเที่ยวแบบเดียวกัน
อืม
นิสัยคล้ายๆกันแต่รสนิยมบางอย่างมันต่างกันมันก็อยู่กันไม่ได้
แล้วถ้าหนุ่มๆอยากเจอพี่เปิ้ลเนี่ยไปแบบสอดส่องหรือว่าทักทาย
โอเค
say hello ได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็ทักทายได้ในเฟซก็ได้มาทำความรู้จักกันในเฟซก็ได้ค่ะหรือว่าจะเป็นใน
อืม ฮะ
TikTok IG ก็คือได้ก็ทักมาได้ค่ะ
อืมหรือเข้าไปทำหน้าก็ได้นะเข้าไป
เออ
ก็ได้นะถ้ากล้านะก็เข้ามาได้นะคะก็ทำงานทุกวันนะคลินิกก็เปิดตั้งแต่
เออ นะ
11:30 นะคะจนถึง สองทุ่มครึ่งนะคะแต่ว่าเปิ้ลก็อยู่ยาวยัน 3-4 ทุ่มตลอดแหละเพราะว่าก็ต้องเคลียร์งานอะไรให้เสร็จก่อนประมาณ
อืม
แปลว่าถ้าเจอออฟไลน์น่าจะยากนอกจากจะมาเจอที่กันที่คลินิก
อาใช่ค่ะ
อืมอืม
ครับผม
เพราะว่าโดยวันหยุดเราก็แบ่งไปให้ลูกแล้วส่วนหนึ่งไงก็ให้ตัวเองนิดๆหน่อยๆบางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างยาก
อืม อืม
<chuckles>
บอกพี่กันหน่อยว่าคลินิกอยู่ที่ไหนครับผม
คลินิกนะคะชื่อ U-Life คลินิกนะคะอยู่สุขุมวิท42นะคะตึก Bangkok Mediplex นะคะชั้น G นะคะ
อืมครับ
ได้ทั้งโพรโมตแล้วก็ได้ทั้งอาจจะได้ลูกค้าด้วยในอนาค
<chuckles>
อ่าแน่นอน
ต
ขอบคุณค่ะ
อย่างงั้นเลย
<chuckles> ได้ยินดี
ครับผมยังไงเดี๋ยวฝากช่องทางอื่นๆในการเขาเรียกว่าทาง
ต้อนรับ
Social ด้วยแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
ไปติดตาม
ก็ถ้าอยากติดตามใช่ไหม IG เนาะถ้า IG ก็จะชื่อจิดานะคะ JIDA จิดาแล้วก็ full stop แล้วก็จานะคะจิดาจานะคะเป็นชื่อจริงนี่แหละชื่อจิดาภาเจริญจิตเนาะก็เลยใช้ชื่อว่าจิดาจาหรือว่าเอาง่ายๆก็ถ้าในเฟซก็ได้ค่ะพิมพ์ไปเลยจิดาภาแอปเปิลเจริญจิตตามนี้เลยก็เจอเลยค่ะ
ครับผม อืม ครับผม
ค่ะ โสดโปรโมทด้วย เย้
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพี่เปิ้ลคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากที่จะโปรโมตนะครับก็สามารถส่งประวัติความโสดได้
ค่ะ
ส่งมาทาง inbox เพจ Time to Play Thailand ได้เลยนะครับผม
ครับผมถ้าเกิดอยากให้รายการของเรานะฮะอยู่ไปนานๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทั้งทาง Facebook และทาง YouTube ด้วยครับ
ครับวันนี้ขอบคุณพี่เปิ้ลมากเลยนะครับผม
ค่ะยินดีค่ะ
ขอให้เจอชายหนุ่มในฝันเร็วๆนะฮะ
เดี๋ยว
สาธุ
เดี๋ยวมีไปไลฟ์ต่อ
<chuckles> โอเคค่ะ
ไลฟ์ขายของต่อ
โอเคเจอกันคลิปหน้าครับทุกค่นบ๊ายบาย
ใช ค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ